อ้าวหญิงจะไปโรงเรียนแล้วเหรอ อ้าววันนี้จะไม่แต่งตัวแบบนี้
เข้าค่ายไง
เข้าค่าย
ใช่
แม่วันนี้แต่งตามครูใหม่ซะด้วยนะ เหลืออีกกี่เดือนเนี่ยจบม.6 เนี่ย
สอง
จบเดือนไหน
เดือนมกรา
จบเดือนมกราโอ้แบบนี้รองเท้ามันก็จะเก่าที่จะไม่น้องอ๋องจะไม่ได้ใส่อ้าวมึงเอานี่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 
ทำไร
รองเท้ามันจะได้ไม่เก่าไหม เอาวะ รักษารองเท้าไว้น้องจะได้ใช้
ตลก
มันจะได้ไม่ต้องไปซื้อให้น้องใหม่เนี่ยนะ
ยาวไป
แบบนี้แหละ และการไปเดินไปที่โรงเรียนนะแนะนำเลย ใครทักอะไรทำหน้าเชิดๆกันไว้ ทำตาลอยๆมาครั้งนี้ ทำหน้าลอยๆกันไว้เชิด ครูทักกันทำเป็นหูตึงไม่ได้ยิน เนี่ยรองเท้าเราจะได้ไม่เก่าลูกรักษารองเท้าไว้ <laughs> สวยสวยอย่างเงี้ยน้องจะได้ใส่ได้ เนี่ยเอามือมาเดินเดินเดินทำหน้าเชิดทำตาลอยๆ
ยา
ใส่อย่างนั้นเนี่ยโจ้สวยสวย โอเค